จ้า
เป็นจั่งใดน้อฝันบ่เมื่อคืน
โอ้
นี่ไงเจ๊
ฝันว่าขี่ม้าเมื่อคืนน่ะ
เออ
ม้าก็ม้าตัวนั้นน่ะ เห็นปะอ่า
มาตัวนั้น ตกบ่ตกมาบ่
บ่ตกม้ามันม้าเพิ่นนี่แหมน่ะ
มาปู่บ่
โอ
ตัวสีขาวแห้มเออ
ขี่ม้าปูตะนี่
ป๊าดโธ่
แม่น
ขี่ม้าขาวบ่เจ๊
แม่นขี่ม้าขาว
อืม
บู๊ยฝัน
แสดงว่าฝัน
เมื่อคืน
ดีตั่วเจ้
ดีต้น
ขึ้นเลยขึ้นท่านี่เลยแล่นอย่างเดียวว่าขี่ม้าเว้ยอยู่ท่านี่เลยในความฝันอู้ยว่าปานแสดงหนังก็บ่ท้อเนาะคนฝันเนาะก็เลยฝันมาว่าฝันไปฝันมันเมื่อยเนาะไปขี่ม้าหลายน่ะ
อืม อืม
อืมก็สะเดือสะเดือขึ้นนั่นตัวง่ายเห็นซะเต็มเต็มแล้วตัวแล้วว่าจั่งซี้นะเออเอาละอันดอก
อืมเอาแล้วติ
อืม
บ่แม่นลุกเต้นดงๆแต่เมื่อคืนนี่บ่
โอ้นอนมาแล้วตั้งแต่ตีสี่พุ่นตีสามพุ่นตั้งแต่ก็ตีหนึ่งก็ตื่นแล้วเนาะ
อยากบอกหมู่แม่นบ่
ฮะ
อยากบอกหมู่แม่นบ่
อยากบอกเพิ่นซะนะ
อืม
อืมมันอึดอัดอะนะบอกให้แล้วซะนะ
อืม
ก็เลยบอกว่านั่นแหละก็เลยก็เลยมักตัวนี้เลยแหละ
ตัวใดล่ะ
หนึ่งสี่สี่หนึ่งนี่มักหลาย
หนึ่งสี่สี่หนึ่ง
อืม
ของแท้เลยแม่นบ่
ของแท้เลยตัวนี้
ยังยืนยันยันตัวเดิม
อืม
ก็คือเก่า
อืม
ตัวใดบ่แทนที่ก็บ่ก็บ่แทนก็คือเก่ามักตัวเดียวมักตัวนี้
เป็นหยังคือมักหนึ่งสี่สี่หนึ่งหลายแท้เจ้
อืมป๊าดก็ฝันว่าได้กินปลาเนาะก็ปลาก็
โอ้ ก็เลยมั่นใจ
ปลาก็แปดหนึ่งแล้วก็ซั่นเนาะเจ้าของก็สี่แม่นบ่
จ้า
น้ำก็หนึ่งแม่นบ่
อืม
อือก็หนึ่งสี่เนาะ
อืม
ว่าบ่นี่ก็ล่าสุดมาขายมาฝันได้ขี่ม้านั่นล่ะม้าก็ม้าปู่ตัวนี้ล่ะขี่เมื่อคืนน่ะถือปืนลูกซองบักยางยางนาวหนึ่งตั้งอยู่จั่งซี้ยิงขึ้นจั่งซี้แหม
ค่ะ อืม
อืมแล้วความฝันน่ะก่อนสิฝันน่ะก็เมื่อคืนก็สวดมนต์เนาะสวดมนต์อยู่นี่นะ
ค่ะ
แล้วก็ไปขอเลาคนเดียวเดะไปนั่งเว้ากับเลาผู้เดียวเมื่อคืนนี่มืดมืดนั่นล่ะไปนั่งเว้าผู้เดียว
เว้าขอปู่บ่
ขอเพิ่นเลย
ค่ะ
อืมถ้าอยากสร้างเวียงสร้างวังก็ให้ปังคือเก่าเด้อปู่เอ้ยอยากสร้างเวียงสร้างวังปู่ก็ได้เด้อว่าจั่งซี้ลูกเต้าก็บ่มีเงินมีทองเด้อเลยบอกว่าจั่งซี้เนาะ
ค่ะ
ให้มีเงินมีทองสร้างแหน่ถ้าสิได้ถ้าสิได้สร้างอะนะบอกเพิ่นจั่งใดมาฝันฝันขี่ฝันขี่ม้าเลานี่แหมเมื่อคืนน่ะ
พู้นน่ะ ก็ฝันดีตั่ว
อืม ก็ยังว่า
ได้ขี่ม้าปู่เนาะ
ขี่ม้าขาวโตขาวงามหลายม้าตัวนั้นน่ะขี่นี่วู้จั่งซี้ล่ะเว้ย <laughs> ถือปืนลูกซอง <laughs> อุ้ยเราก็ไปไกลแท้เนาะดอกไกลคักว่ะ
เจนุชแสดงหนังคาวบอย
อืมแสดงหนังคาวบอยก็เลยมักมักตัวนี้ล่ะมาเลยอืมก็เลยมักหนึ่งสี่สี่หนึ่งมา
บ่เปลี่ยนแปลง
บ่เปลี่ยนแปลงดอกเลขเลขสองตัวนี่
อืม สามตัวมีตัวไหนบ้าง
หนึ่งห้าสาม
หนึ่งห้าสาม
สามตัวนี้เป็นฝันบ่เจ้
อันนี้น่ะ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็
เลขสามตัวนี่
ฝันคือกันฝันแบบเขาก็ตีเอาของเราเองนะ
อ๋อ
ตีเอาของเราเอง
ที่มื้อนี้คือนัดนัด เอฟ ซี ว่าเจ๊นุชนี่สิให้เลขสามตัวเนาะ
แม่น
ก็เป็นเลขฝันนั่นบ่
เลขฝันคือกัน
ค่ะเล่าได้บ่เจ๊
ฮะ
เล่าฝันได้บ่
อืม มันก็ได้คือกัน เพราะว่าเราก็ตีได้หลายแบบนั่นแหม
ค่ะ
อืม ฝันมันตีได้หลายอย่าง เราตีเอาตัวนี้ก็ได้ ตีตัวนี้ เพราะมัน มันเข้า มันเข้าที่เจ๊นุชฝัน
อ๋อ
เจ๊นุชก็เลยจับมาใส่เลย
อ๋อ
หนึ่งห้าสามนี่ มักคือกันหนึ่งห้าสาม
ของสามตัวนี้ได้หนึ่งห้าสาม
แม่น หนึ่งห้าสาม ตัวรองก็ห้าเจ็ดสอง
อ๋อก็แปลออกมาจากความฝันคือกัน
คือกัน บ่ว่าเอามาฝันมาแบบนี้ก็ตีออกไปแบบนี้นะ
ค่ะ
ที่แน่ๆก็สองตัวหนึ่งสี่คือเก่า
นะเว้าไปไสก็บ่ลืมหนึ่งสี่เด้
บ่ไปบ่มา บ่ลืม
มักหลาย
แสดงว่าเกมักหนึ่งสี่คักนี่
มักหลายหนึ่งสี่
โอ
มักหลาย
้
มักหลาย ปึ๊บเลยล่ะตัวนี้
อืม
อืม มันหมดใจแล้วล่ะ ก็เลยนำซะหั้นว่า นั่นล่ะ ล่าสุดก็ฝันเมื่อคืนล่ะว่ายิงปืนนั่นล่ะ ขี่ม้ายิงปืน ม้า ม้าปู่นี่ล่ะ ตัวนี้ล่ะที่เพิ่นเมื่อคืนจับออกอยู่จับเข้าอยู่เมื่อคืนม้าตัวนี้
อืม
ก็เลยได้ขี่ของเลาซะเมื่อคืนนี่
ก็เลยแฮ่งมั่นใจ
มั่นใจคัก
ว่าปู่ให้แล้ว
เต็มเต็มให้แล้ว
ให้มาไปขี่เป็นโตพู้นเนาะเจ้เนาะ
แม่นให้ม้าไปขี่เป็นโตเพิ่นม้าก็งามคือหยังนี่ม้าเลา
อ้อ
ในความฝันก็งาม สีขาวจั๊วะเลยงาม ม้าเลาสะอาดคือหยังนี่ม้าเลย ในความฝันก็ดาย
สามโตนี่มั่นใจบ่เจ้
ขาว มั่นใจคือเก่า คนผู้เก่าก็คือเก่า
อืม
บ่มีเพี้ยน
ไม่มีเปลี่ยนแปลง
บ่ บ่เปลี่ยนแปลง ถ้ามักมักเลย ก็ไปจัดอย่างเดียว บ่มีว่า บ่ว่าอันนั้น
เอาจักพันคูณงวดนี่
โอ้ ก็คือเก่า พันคูณพันคือเก่าล่ะ ก็ประมาณนี้ล่ะ
อืม งวดบ่หันอืม
เท่าไรก็เจ๊
งวดว่างหั้นก็พันคูณพัน งวดนี้ก็สิพันคูณพันคือเก่า
เออ เอองวดบ่หันได้เกือบล้าน
ปู้ <laughs>
ได้สามตัวตรงเล่นบ่งวด
โอ๊ย สามตัวตรงบ่มีเพี้ยนเนาะ
ปาด
เออ อันนี้ก็จะเอาอีกสามตัวตรงนี่
อืม
มักคือกันเลยเดะ หนึ่งห้าสามนี่ มักหลาย
เอฟ ซี เพิ่นเห็น
บ่
เพิ่นนำมาแต่เมืองกาญจนบุรีพู้นน่ะ
แม่น เพิ่นมา
เออ
จากกาญจนบุรี
อืมเพิ่นนำมา
อืม
เพิ่นนำมาเลย
เอฟ ซีเอฟ ซี เจ๊นุชน่ะ
จ้ะ
เอฟ ซีเจนุช
ป๊า ด
มาจาก
นำมานี่ล่ะ
อุ้ยมาแต่ไก่
กาญจนบุรี
ใจเอาอีหลีนะ
ตัวนี้แม่
มาแต่ไกล
เออแล้วขี่ Fortuner มามื้อเช้านี่
แม่น เพิ่นมา
ว่าบ่ฮอดว่ารถผู้ใดวะ
โอ้ย เออ
มาจากกาญจนบุรี
ป๊าดเลาใจเอาแรงแสดงว่าเลาถูกหลายเดะบ่
แต่คนคนหนึ่งก็มาจาก อั่น มหาสารคาม
อืม
มา
มื้อนี้บ่เจ้
จ้ะ มื้อนี้แหละ
โอ้ เอฟ ซี เอฟ ซี มาฮอดหม้องเลย
แม่นเอฟ
มาฮอดหม้องเลย
ซี มาเอง
เขาเจ้าเห็นคลิป
โอ้โฮๆๆ
ขนาดอยู่ในป่าในดง
ได้สามตัวเด้
เขาเจ้ามาเลย
เลาก็ยังมาถูก
เขาเจ้านำมาเลย
มานำ
แล้วก็พ่อใหญ่ที่ซื้อไข่น่ะอยู่เลาอยู่หนองคายพู้นเดะน่ะ
พู้นน่ะแม่นเลาก็มาขี่มอไซค์มาแหม
เออขี่มอไซค์มานั่นน่ะเลาขี่มอไซค์มาเดะน่ะพ่อ
ป๊าด
เอา
ใหญ่ที่
ผู้เอาไข่
ไข่มา
ไปซื้อไข่เออ
มาให้
โอ๊ย
ป๊
เลาไปทุบลง
เออเลา
าด
สาหมดแล้ว
มาเนี่ยปึ๊บเลาก็
บ่
ไปทุบ
ว่าอยากได้ไข่เลาก็ไปซื้อไข่มาให้
เลาไปทุบออกหมดแล้ว
โอ้ว่าปู่ย่าอยากได้ไข่เพิ่นก็
สามสิบหน่วยน่ะ
อืม
ซื้อมาถวายให้เลย
แม่น
ปู่ย่าว่าขาดไข่
ไข่มาแล้วเลาก็ขี่มอไซค์ไปหาซื้อเลยขนาดเลาคนอยู่หนองคายพู้นเดะเลาไปหาซื้อไข่มาให้
เออนั่นล่ะ ให้เลาแล้ว แม่น เลาว่าสิมาใหม่อยู่เด้อเลาว่า
อืม
อืม
เดี๋ยวใกล้มื้อแล้วก็เดี๋ยวสิมาอีกเลาว่า
เอฟ ซีเจ๊นุชตามถึง
อื
ลานเลยลาน
ม
เลาก็สิรู้ตั่ว
ถ้ำเลย
เลาสิมาอีกแหม
ค่ะคันเพิ่นได้โชคเพิ่นก็สิมาอีหลีแหละเจ้
<laughs> แม่น ตอนแรกเพิ่นก็เห็นผู้ใดน้อว่า อั่น ใส่เสื้อลายใส่ อั่น ผูกผ้าขาวม้าเนาะคือแปลกแปลกตาแท้ว่า
อืม
ถามไปถามมาเพิ่นว่าอยู่หนองคายเพิ่นว่าจั่งซี้ โอ้ ก็เลยเพิ่น
โอ้มันขี่มอไซค์มาเลย
แม่น ป๊าดใจเอาคัก
อืม
ขี่มอไซค์มา
ที่แรกผมว่ามันคนแถวนี้ซั้นเดะ
อืม
บัด บัดไป อั่น
<chuckles>
ทุบไข่ลงหนองสานำกันหั้น ถ้าเลยถามเลา
ว่าจั่งใด เออ
มาแต่หนองคายว่าซั้นว่า ปาดโธ่
<chuckles> มาไกลคัก
เออ ขี่มอไซค์มา อยู่อำเภอใด อำเภอเมืองว่าซั้น
พู้นแหล้ว โอ้ ไกลเติบอยู่เนาะ
อืม
บ่ธรรมดาเดะ
ห้าสิบกิโลพู้นแหล้ว
พู้นแหล้ว
โอ้เอฟ
โอ้ ใจ
ซี
อืม
เอาคัก
มาตามมาหาฮอดลานถ้ำเลยเนาะเจ๊
หลายอยู่
เขาเจ้าได้โชคนำเนาะ
เขาได้โชคนำ
อืม
แต่ว่าผู้อยู่เมืองกาญจน์ติใจเอาคัก
แล้วเพิ่นสิมา ป๊าด อยู่กาญจนบุรีมาได้จั่งใด
เออ
การแห้งไก่เนาะ
อืม
มาได้จั่งใด
จวดมาฮอดพี้
สุดยอดเลยสุดยอด
<chuckles> สุดยอดเลยอะ
อืม
โอ้
คือว่าล่ะเนาะ
มาเต็มคันรถ
เว้าเรื่องโชคลาภผู้ใดก็อยากได้เนาะ
แม่น
อืม บ่ว่าแต่เพิ่นบ่ว่าแต่เราเนาะ
อืม เพิ่นก็สายนี้นำเพิ่นก็มาเลย
เออ เพิ่นสายปู่สายย่า
อืม แม่น เพิ่นมาหมดเพิ่น
อืม
สายปูสายงาเพิ่นก็ตามมันแหล้ว
มาเลยสายนี้ ไกลปานใดเพิ่นก็มา อืม เพิ่นอยากมา เพิ่น ใจเขาเจ้าอยากมา
ทวนเลขอีกจักรอบนะเจ๊มีตัวใดแน่จ้า
อืมเอารอบนี้ปังๆตัวใดเจนุช
สุดเต็มเลยครับ
ชุดเต็มไป
อ่ะมาดูนะ
อะ
เอายกเลยก็ได้เออ
ชุดเต็มเด้อ
ยกยกยกบาดนี้
อันนี้ชุดเต็ม
เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอฟ
ชุดเต็มของเจ๊นุชวันนี้
ซีเรา เออ เจ๊นุชจัดเต็ม
ของเจนุชสามตัวได้แล้วพี่น้อง
เจ๊นุชจัดเต็มโค้งสุดท้าย
ตัวใดก็มักพิเศษพิเศษเจ๊
พิเศษใส่ไข่
ห้า หนึ่งห้า หนึ่งห้าสาม
หนึ่งห้าสาม
กับหนึ่งสี่
หนึ่งสี่
แม่น
หนึ่งห้าสามกับหนึ่ง
มั่นใจแรง
มั่นใจแรง
สี่
สิได้ฟ้อนด้องๆแหล้วเนาะเจ๊นุชเนาะ
โอ๊ย บ่ได้
โอ้ยบางหันก็
เครื่องเสียงใหญ่พู้นเดะบัดนี้
โอ๊ย
ฟ้อนเนาะ
งวดนี้น่ะ
โอ้ เครื่องเครื่อง
เอ
เออ
เสียง้
ย
งวด
เบา
ใหญ่
ที่มา
ไลเอามา
แล้วบัดนี้
นี่เครื่องเสียงใหญ่
เด้อเบาไลเอามาเด้อ
เออเอามา
มา
เอามาเลยงวดนี้
เด้อ
โอ้
เอา
เดี๋ยวสิ
เออ
มาเลย
ออกแข้งเสียงไงบ่ครับ
แจกเครื่องเสียงมาให้เออ
เออ
แม่น
เครื่องเสียงใหญ่
เบาไลมี
เพิ่นสิเอา
เลย
เครื่องเสียงเนี่ย
มา
จัดให้เลย
จัดให้เลยโอ้
อืม
เพิ่นจะมา
จัดหนักจัดเต็มเลย
เออ
จัดหนักจัดเต็มเลย
เปิดขึ้นนี่คนอยู่นี่ได้ฟ้อนเบิดเลยล่ะ
ห่วย
โอ๊ย
โอ้
บ่มีดอกอ่อม
หมดอยู่นี่แหล้วเพิ่นอยู่นี่เนาะ
ย
เออปู่
เพิ่นก็อยากเต้นอยาก
หนึ่งห้า
ก็สิดีใจ
รำคือกัน
สาม
ตั่วบาดนี้
สามตัวตรงอีกเด้อเจ๊
ห้าเจ็ดสองนะครับ หนึ่งสี่
งาแล้ว
เออ
ห้าเจ็ด
ยังมัก
เอาลอง
เจ็ดสี่
มวนเนาะ
สามตัว
นะครับ
งากับปู
ตรงยายนุชเบิ่งนี่
ขอสามตัวตรงครึ่ง
นี่
เออ
วันบางหันเด้อ
แม่น
อืม
มาก็มาตัวนี้เพิ่นเมื่อคืนนี่งาม ตัวนี้ล่ะ
แต่ว่ามองมองอยู่มุมนี้ตรงนั้นเนี่ยเห็นชัดเลย
เห็นชัดอยู่เดะ
สองเก้า สองศูนย์
ลืมข้าวเอาเคียงเสียงมาน่ะอาจ
ตอนนี้ตอนนี้นะสองศูนย์
สองศูนย์เนาะ
บ่บอกเราเอาเคียงเสียงมาเนาะ
ศูนย์นี่พอเห็นคักคัก
เปิดมันลั่น
เอาขอบคุณเจนุช
ว่า
เออ
ครับ
<laughs> ลืมผมลืม
โอ้ ย
จ้า
รอบหน้ารอบหน้ารอบ
ขอบคุณครับ